แต่สิ่งภาพที่มันเห็นคืออะไรปะมีเงาซ้อนอยู่ข้างหลังพี่อีกหนึ่งดวง
เฮ้ย รูปที่ส่งมาตอนแรกผมเข้าใจว่ามี2คน
พี่คนเดียววันนั้นไลฟ์สดไปดูในยูยูเนี่ยยังมีอยู่
ภาพนี้ถูกถ่ายด้วยมือถือที่ปรับแสงถูกไหมครับ
ใช่ใช่พี่ใช้หมวกกลางคืนถ่าย
และ เฮ้ยพี่เอ๋ตอนแรกผมเข้าใจว่าพี่ยืนอยู่กับใครอีกคนนึงนะ
คนเดียว
คน
เดินไปคนเดียว
อุ้ยบ้าชัดมากเลยนะพี่เอ๋
พี่อะยังไม่ได้เห็นไม่รู้สึกอะไรเลยก็เดินไปเรื่อยๆนะที่เดินไปเนี่ยได้ยินเสียงซึ่งทั้งไลฟ์ได้ยินเสียงกันหมดทั้งลูกเพจได้ยินหมดเลยมันเป็นเสียงวีดแบบพี่ก็หยุดกึก
อือหือ ครับ
มันกังวานลั่นมาจากหลังเขา
อ้อ
ซึ่งตอนแรกพี่คิดว่าไอ้มันมีใครแกล้งมาวะหรือว่ามีคนที่เป็นลูกศิษย์วัดที่รู้ว่าเราจะมาถ่ายที่วัดเนี้ยที่มาแกล้งเราหรือเปล่า
ครับ
แต่ทีนี้ด้วยความที่มันย้อนแย้งคือถ้าเป็นเสียงคนแกล้งตะโกนเสียงแหลมๆออกมาหรือมีอะไรที่เป่าออกมาเนี่ยมันเต็มที่อ่ะผมให้แล้วไม่เกิน40วิขาดลม
อ้อ
แต่เสียงเนี่ยมันลากไปนาทีกว่าเกือบ2 นาทีแล้วกังวานลั่นเขาเลย
โอ้โหครับ